จังหวัดศรีสะเกษเปิดรณรงค์ลดอุบัติเหตุปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ใช้ด่านชุมชนปากหวานพร้อมห้ามาตรการเข้มข้นลดอุบัติเหตุโดยตั้งเป้าตายไม่เกินห้าราย วันนี้ครับที่บริเวณลานหน้าสถานีตำรวจภูธรจังหวัดศรีสะเกษอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษ นายธาตรีสิริรุ่งวนิชรองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษได้เป็นประธานในพิธีเปิดการรณรงค์ป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันโลกรำลึกถึงผู้สูญเสียจากอุบัติเหตุทางถนนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และวันป้องกันอุบัติภัยแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนนจังหวัดศรีสะเกษร่วมกับภาคีเครือข่ายจัดกิจกรรมรณรงค์และพิธีเปิดศูนย์ในครั้งนี้ขึ้นเพื่อกระตุ้นเตือนให้ประชาชนตระหนักถึงปัญหาจากภัยพิบัติหรือสาธารณภัยในรูปแบบต่างๆสร้างการเตรียมความพร้อมในการรับมือกับสาธารณภัยดังกล่าวนะครับให้เกิดขึ้นในทุกระดับของสังคมไทยนายธาตรีสิริรุ่งวนิชรองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษกล่าวว่าอุบัติเหตุทางถนนได้สร้างความสูญเสียเกิดขึ้นอย่างมากมายและในอนาคตเรายังต้องเผชิญกับสาธารณภัยหลายรูปแบบที่เกิดขึ้นมีความรุนแรงซับซ้อนมากยิ่งขึ้นทั้งภัยที่เกิดจากธรรมชาติและภัยที่เกิดจากมนุษย์โดยเฉพาะปัญหาอุบัติเหตุทางถนนนับเป็นอุบัติภัยหนึ่งที่ได้ฆ่าชีวิตและทำลายทรัพย์สินของพี่น้องประชาชนรวมทั้งสร้างความเสียหายให้แก่ประเทศไทยอย่างมากมายมหาศาลในแต่ละปีนะครับซึ่งทุกภาคส่วนต้องร่วมมือกันสร้างความตระหนักและรับรู้ในปัญหาความสูญเสียที่เกิดขึ้นกับชีวิตร่างกายและทรัพย์สินของประชาชนจากปัญหาสาธารณภัยในรูปแบบต่างๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งปัญหาอุบัติเหตุทางถนนโดยการลดปัจจัยเสี่ยงที่สำคัญอันดับแรกคือคนเช่นพฤติกรรมเสี่ยงสำคัญต่อการเกิดอุบัติเหตุได้แก่การขับรถเร็วดื่มแล้วขับและไม่สวมหมวกนิรภัยขณะขับขี่หรือซ้อนท้ายการลดปัจจัยเสี่ยงด้านถนนและสภาพสิ่งแวดล้อมเพื่อปรับปรุงแก้ไขจุดเสี่ยง จุดอันตรายต่างๆนายพีรพงษ์หมื่นผ่องหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดศรีสะเกษกล่าวว่าช่วงเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้กำหนดรณรงค์ในช่วงวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึงวันที่ ห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รวม สิบ วัน โดยจังหวัดศรีสะเกษกำหนดเป้าหมายลดลงไม่น้อยกว่าร้อยละ ห้า เมื่อเทียบกับช่วงเทศกาลปีใหม่ย้อนหลัง สาม ปี คือเกิดอุบัติเหตุไม่เกิน สิบสอง ครั้ง บาดเจ็บไม่เกิน สิบสอง ราย และเสียชีวิตไม่เกิน ห้า ราย ชัดชัยพรหมมากถ่ายภาพสุพิชัยหลาสกุล ประชาสัมพันธ์จังหวัดศรีสะเกษรายงาน